ปัญหาที่คนขอสินเชื่อส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอกันเลยนะครับก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูง เมื่อเราคำนวณดีๆแล้วนะครับกว่าเราเนี่ยจะผ่อนหมดอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับเงินต้นเลยนะครับและปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่คนขอสินเชื่อเนี่ยมักจะเจอกันนะครับก็คือค่างวดที่เราต้องส่งแต่ละเดือนเนี่ยสูงเกินไปครับทำให้เราเนี่ยมีเงินไม่พอในการใช้จ่ายในแต่ละเดือนครับเพราะว่าต้องเอาเงินเนี่ยมาส่งในเรื่องของค่างวดนั่นเองครับสำหรับตัวสินเชื่อนะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับค่อนข้างจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับก็คือในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่มีอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวสินเชื่ออื่นๆนะครับและที่สำคัญนะครับระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยค่อนข้างนานนะครับและเมื่อนะครับระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยนานนั่นหมายความว่าค่างวดที่เราส่งในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวสินเชื่ออื่นๆนะครับและในคลิปนี้นะครับทางผมเนี่ยจะแสดงวิธีการสมัครนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสมัครไปพร้อมๆกันแบบจับมือทำเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อและการเงินที่ทางผมเนี่ยจะนำมาอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับน่าจะเคยขอสินเชื่อกันแล้วใช่ไหมครับและหลายครั้งนะครับเราก็ได้อนุมัติสินเชื่อมาแหละแล้วก็ผ่อนไปปกติใช่ไหมครับและเมื่อเราผ่อนหมดเนี่ยเราเพิ่งมาคำนวณเลยว่าคิดย้อนกลับดูนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ยแพงมากๆเลยตัวสินเชื่อบางตัวนะครับกว่าเราเนี่ยจะผ่อนหมดนะครับโอ้โหอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับเงินต้นเนี่ยที่เราขอเขามาเลยนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงใช่ไหมครับหรือในบางครั้งนะครับเราอาจจะเจอว่าเอ้ยเนี่ยเราได้รับอนุมัติสินเชื่อก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยให้เราส่งค่างวดเนี่ยแพงมากเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยส่งค่างวดตัวนั้นจริงๆเนี่ยเงินที่เราเหลือใช้ในแต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่พอเลยมันจะไม่ใช่เดือนชนเดือนอยู่แล้วนะมันจะเป็นเดือนชนครึ่งเดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับดอกเบี้ยเนี่ยแพงที่สุดเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับต่อปีนะครับย้ำว่าต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนนะครับและอีกอย่างนะครับระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยเขาให้เราผ่อนได้นานมากๆเลยครับนานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ปีเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผ่อนนานนั่นหมายความว่านะครับเงินค่างวดเนี่ยก็จะซอยออกมาเนี่ยค่อนข้างน้อยทำให้เราเนี่ยมีเงินเหลือใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินครับ ที่ทางเรานะครับอาจจะต้องใช้บ้านนะครับนำมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน แต่ว่าความจริงแล้วนะครับตัวสินเชื่อนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเลือกใช้บ้านสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าที่ดินที่สวนก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเพื่อขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างถูกมากเลยนะครับก็จะแสดงตามตารางนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นเรทหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้รับอนุมัติวงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าล้านบาทแต่ถ้าว่าเกินห้าล้านบาทเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นอีกเรทหนึ่งนะครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยนำที่ดินหรือว่าที่สวนนะครับมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คล้ายๆกันนะครับต่ำกว่าห้าล้านเนี่ยจะเป็นเรทหนึ่งมากกว่าห้าล้านบาทเนี่ยจะเป็นอีกเรทหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยที่ทางเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับลองเช็คตามท้องตลาดนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะสูงกว่าตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในบรรดาสินเชื่อเกือบจะทั้งหมดเนี่ยสินเชื่อบ้านนะครับเป็นสินเชื่อที่ดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยนี้นะครับทางธนาคารออมสินเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในเก้าเดือนแรกเนี่ยจะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่แบบดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับแต่จะได้เฉพาะเก้าเดือนแรกเท่านั้นนะครับในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับสำหรับตัวสินเชื่อตัวนี้ทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สิบล้านบาทนะครับแต่ก็จะแล้วแต่ราคาของทรัพย์สินที่เราเนี่ยนำมาค้ำประกันด้วยนะครับว่าราคาสูงก็ได้วงเงินเยอะราคาน้อยก็ได้วงเงินน้อยแต่ว่ามากที่สุดเนี่ยอยู่ที่สิบล้านบาทนะครับ และถ้าหากครับองค์กรที่เราทำงานอยู่เนี่ยสมมุติว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะองค์กรที่เราทำงานอยู่เนี่ยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางธนาคารนะครับ เอ็ม โอ ยู ก็คือเป็นข้อตกลงนะครับระหว่างองค์กรนั้นกับทางธนาคารนะครับเพื่อให้พนักงานเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์บางอย่างครับตัวนี้นะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์ด้วยนะครับทางเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับอัตราดอกเบี้ยที่น้อยลงสูงสุดเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเก่งมันน้อยนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่เมื่อเราเทียบครับกับวงเงินที่ได้รับอนุมัติเนี่ยวงเงินมันเป็นหลักล้านนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของหลักล้านเนี่ยก็หลายตังค์อยู่นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก่อนเพื่อนๆสมัครเนี่ยอยากให้ลองสอบถามนะครับกับทางบริษัทหรือว่าทางองค์กรของเราก่อนนะครับว่ามีการทำ เอ็ม โอ ยู กับธนาคารออมสินหรือเปล่านะครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองช่องทางหลักครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางสาขาของธนาคารออมสินครับก็ถึงนั้นเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคารนะครับแล้วก็ให้พี่ๆพนักงานเนี่ยเดินเลือกสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับช่องทางที่สองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสมัครช่องทางนี้ไปพร้อมๆกันแบบละเอียดเลยนะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ ครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับให้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยครับแล้วเปิดไปที่เว็บไซต์เบราว์เซอร์ของ Google ครับ หลังจากที่เราเปิดเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยพิมพ์ลงไปในช่องค้นหานะครับว่าธนาคารออมสินครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเลือกเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google ก่อนนะครับอย่าเข้าลิงก์โดยตรงนะครับเพราะเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาส่งลิงก์มาให้เรากดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับบางทีเว็บธนาคารเนี่ยมันก็ปลอมได้ง่ายเหมือนกันนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลอง search ดูก่อนแล้วก็เลือกเว็บไซต์ของธนาคารเนี่ยด้วยตัวเพื่อนๆเองน่าจะดีกว่านะครับ หน้าตาของเว็บไซต์ธนาคารออมสินก็จะประมาณนี้นะครับให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นขวามือนะครับจะเขียนคำว่าบ้านพลิกชีวิตนะครับให้เราเนี่ยกดไปที่คำนี้ได้เลยครับ อ่าหลังจากกดมาก็จะมาหน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเพื่อนๆเนี่ยสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อ่าทางเราจะเห็นนะครับมีปุ่มนะครับปุ่มสีขาวตัวหนังสือสีชมพูนะครับด้านขวามือนะครับเขียนว่าสมัครใช้บริการสินเชื่อครับให้เราเนี่ยกดไปที่ปุ่มนี้ได้เลยครับ หลังจากกดมาแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบฟอร์มนี้นะครับให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกไปเป็นตัวอย่างนะครับตัวแรกจะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับก็ให้ใส่เลขของเราไปได้เลยครับ ผมกรอกไปเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ใช่เลขจริงนะครับ ต่อมาก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับกรอกไปได้เลยครับ แล้วก็อีเมลนะครับ เพื่อนๆบางคนถามมานะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอีเมลเป็นอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่านะครับช่องไหนที่มีเครื่องหมายดอกจันเนี่ยแนะนำให้กรอกข้อมูลไปนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีอีเมลเนี่ยอาจจะกรอกของเพื่อนไปหรือของญาติไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วกดตรวจสอบข้อมูลครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณ สามถึงสี่ วันทำการครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยติดต่อมายังเราเพื่อเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเราครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยครับจุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยครับเป็นเพราะว่าเป็นสินเชื่อที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินด้วยแหละครับส่วนใหญ่นะครับในบรรดาสินเชื่อเกือบจะทั้งหมดเลยเนี่ยสินเชื่อที่เกี่ยวกับบ้านหรือว่าที่ดินเนี่ยมักจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างดีนะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระครับที่เราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนได้นานมากๆเลยนะครับและเลือกนานสูงสุดเนี่ยได้ถึงสามสิบปีเลยครับสิ่งที่ตามมาเลยนะครับเมื่อเราเนี่ยเลือกผ่อนระยะนานเนี่ยทำให้ค่างวดที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยค่อนข้างน้อยครับทำให้เราเนี่ยเหลือเงินในแต่ละเดือนเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้เยอะขึ้นครับและไม่ต้องห่วงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเลยนะครับเพราะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน้อยอยู่แล้วไงครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีจุดที่เราเนี่ยจะต้องพิจารณาอยู่นะครับก็คือทางเราเนี่ยจะต้องมีบ้านที่ดินหรือว่าที่สวนเนี่ยเพื่อนำมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยก็จะไม่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับอาจจะต้องลองมองหาตัวสินเชื่อตัวอื่นนะครับ ครับและนอกจากตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการรีวิวนะครับตัวสินเชื่ออื่นที่น่าสนใจตัวเทคนิคทางการเงินหรือว่าการวางแผนทางการเงินนะครับเอาไว้ในช่อง YouTube เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ